ขอโทษนะคะที่หนูมากินข้าวดึกไป
วันนี้ผมมีทีไฟชิปคาร์หลายบัตรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ลงก่อนนะ
เออ อาจจะร้อน
ปกติแม่ก็ซื้อตัวใหญ่
รบกวน
แล้ว
สั่งนะ
ฝากร้าน
ก็อัน
น้องผิงเนาะ
เดี๋ยวข้อไปกิน
นี้
ทำนี่ไหม
กัน
ผมจะแบบว่า ให้ทำมัน
สะพานสูง แต่สูงไม่พอรถ
ผมจะขูดมันนะครับผมจะขูดไปเลย
เนี่ยคือผมคิดว่าจะรอดใช่ไหมผมก็เห็นบางอันนะที่มันเขียนว่าถ้าคุณชนป้ายนี้คุณก็จะชนสะพานอ่ะน่าจะเป็นที่นี่ปะ
วัดวรขัตติยราชนารีจำนวน
แล้วก็ ถ้าเกิดขูดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
1,300 ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่ที่ว่าการอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นครั้งที่สอง
แล้วก็ เราก็ต้องหันไปดูด้านหลัง มันคือ
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
มันอ่านว่า ROV แต่ว่ามันเป็นของคีไฟ
จากสถานการณ์เกิดอุทกภัยน้ำป่าไหลหลาก
แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ
ในพื้นที่อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนตั้งแต่วันที่
อีกอันหนึ่งก็เป็น ROV หมดเลยครับ
1 สิงหาคม
แต่ว่ามันเป็นของคีไฟครับ
ทำให้บ้านเรือนพื้นที่การเกษตร
ผมจะมาขูดอีก ผมจะมาขูด
และสิ่งสาธารณประโยชน์ต่างๆเสียหาย 3 ตำบล
สองนี้ ผมจะมาขูดอีก
ประกอบด้วยตำบลสบเมยเสียหาย 3 หมู่บ้าน
อันหนึ่งครับ จะขูดให้
ตำบลแม่สวงเสียหาย
มันหมดเลยครับไอ้การ์ดอะไอ้การ์ดทีไฟคลิปคาร์ดอะ
2 หมู่บ้าน และตำบลขะเตียนเสียหาย 2 หมู่บ้าน
โอเค
ด้วยพระกรุณาธิ
แล้วก็ให้ทำการขูดหลายการ์ดเลยนะครับ เพื่อมันจะได้ครบการ์ดครับ
พิธีแห่ข้าวโอนตอนของพื้นที่บ้านตะคุ
ขูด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  ขูด อันนี้ก็ต้องขูดครับเพราะว่าขูดไม่หมดเลย
อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
อันนี้ก็ต้องขูดเหมือนกันนะครับ
จะต้องมีการจัดเตรียมพื้นที่ในพิธี
อันด้านล่างนี้ก็ต้องขูดครับ
โดยเริ่มแรกนั้น
แต่ถ้าเกิดเป็น
ชาวบ้านจะนำของบูชาที่ใช้ในพิธีมารวมกันไว้ที่วัด
แต่ว่า มันต้องขูดหลายการ์ดนะครับ
และเตรียมพื้นที่สำหรับทำพิธีเชิญพระอุปคุต
ถ้าเกิดพวกอันไหนที่ขูดเสร็จแล้วต้องเอาไปเรียงการ์ดแบบอย่างนั้นครับ
ขึ้นจากสะดือทะเล
แล้วก็ขูดขูดขูด
ซึ่งจะสมมุติพื้นที่เป็นบริเวณด้านหน้าของหอไตรกลางน้ำ
ขูดไปต่อเลยขูดไป ขูดไปต่อเลยเหลือ 3การ์ดแล้วนะครับอะไรเนี่ย
มีการจัดเตรียมราชวัตรเพื่อล้อมรอบพัทธสีมาที่พระอุโบสถ
แล้วก็ขูดลงไปเลยครับ
และจัดพื้นที่บริเวณธรรมาสน์ให้สะอาดสวยงาม
ขูดไปเลย แล้วก็ขูดอันนี้ครับ
พร้อมทั้งประดับประดาเครื่องแขวน
พวกที่เหลืออันนี้ก็ต้องขูดเหมือนกันนะ
ที่ศาลาการประเรียน
แล้วก็เอามาเรียงกันนะครับ
กินไหม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒน
ตอนกินไหม
แล้วก็พวกอันนี้เนี่ย แล้วก็ต้องขูดไปเหมือนกันนะครับแต่อันนี้จะขูดไป4อันนะครับ พวกนี้ผมก็จะขูดเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องอันนี้ก็ต้องขูดแค่ตรงนี้แล้วก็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 ตรงนี้ครับแล้วก็ตรงนี้ครับต้องขูดสี่อันเพื่อจะได้ Robux เพื่อจะได้เงินเยอะๆนะครับ แต่ว่าเราก็จะขึ้นนะครับ โอเค ผมจะ ไม่โกหกหรอกไม่โกหก อันนี้ไม่ต้องขูดครับไม่ต้องขูดครับก็ต้องเรียง เหมือนกันครับ แต่ว่าอันนี้เรียงด้านหน้าดีกว่าเพราะมันคือหัวหน้าการ์ดครับ ต่อมาขูดอีกอันหนึ่ง ขูดเลย ขูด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 แล้วก็ขูดอีกอันครับ
สวัสดีครับกลับมาติดตามกันในช่วงนะครับช่วงนี้อยู่กับผมภาคภูมิและคุณอรัชพรนะฮะท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อย
อ่ะขูดเสร็จแล้วปุ๊บ อันนี้ก็ต้องเรียงครับ แต่อันนี้ต้องเรียงด้านหน้าครับขูดนี้เสร็จแล้ว
เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาแถวสมุทรปราการนะครับคือมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยไปปีนบ้านคนอื่นเขาที่เขาปลูกต้นกัญชาไว้
เขาอันนี้ยังเหลือแค่ ขี้ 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 ขี้ขูดครับขี้ที่ผมขูดเอาไว้อะเนี่ยอันนี้ครับ
คงจะไปเอากัญชาของเขานะฮะ แล้วมีชาวบ้านที่ขี่จักรยานยนต์ผ่านมาก็เป็นสองผัวเมีย
ครับ เลขตัวเลขครับ
ค่ะ
เมียตั้งท้องอยู่ด้วยพอเห็นก็
แล้วก็ แล้ว
ทักว่าเอ๊ะทำอะไร
ก็อันนี้นี่
สุดท้ายเนี่ยผู้ชายคนนี้วิ่งไล่แทงนะฮะ
แล้วก็ต้องขูดเหมือนกันครับอันนี้ขูดเวลาครับแต่ว่ามันเห็น
โชคร้ายมาก รถจักรยานยนต์ล้มต่อยหนี ผู้ชายคนนี้จะไปถึงตัวของฝ่ายหญิงที่ท้องอยู่8
ซากผมขูดครับ
เดือน
ขูดเสร็จแล้ว
กำลังจะแทง
อันนี้ก็ต้องขูดนะครับอันสุดท้ายอ่ะ
ผัวเห็นอย่างนั้นก็เลยพุ่งเข้ามาเอาตัวเนี่ยไปรับมีดแทงเมีย
แต่อันนี้ไม่ต้องขูดครับ
ถูกแทงเข้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้ก็ต้องขูดครับ เนี่ยอันนี้ไม่ต้องขูดครับ
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
พวกแบบเนี้ย
ส่วนคนก่อเหตุหลบหนีไปนะฮะ
ก็ต้องอยู่ด้านหลังสุดครับ
ค่ะ
หนีไปที่บ้านตัวเองห่างจากจุดเกิดเหตุไปสัก1 กิโลเมตร
ขูดเสร็จแล้ว เรียงแล้วก็
ค่ะ
อีกอันนี่
นี่ปีนขึ้นไปบน
ก็ต้องเรียงเหมือนกันครับ
เห็นไหมฮะ
แต่ผมจะ
ต้องเจรจาเกลี้ยกล่อมถือมีดด้วย
เติมพรุ่งนี้นะครับโอเคครับโอเค ผมจะไม่โกหกแน่ครับโอเค
โอ้ย เห็นไหม